ปวดมากนะโยมสองข้างเลยปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆ10 กว่าปีเลยนะ
ค่ะ
สองกล่องก็เริ่มดีรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่หลวงพ่อ
ค่ะค่ะ
จากช้าๆนี่จะจำวัดแล้วลุกขึ้นมาจะเดินลำบากก็ดีขึ้นหัวเข่าก็ยังกรึบกรึบอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นแต่ข้างนี้จะยังดังอยู่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ข้างนี้ก็ค่อยชั่วแล้ว
อ๋อ
เข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยปวดประมาณ2
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อมซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อืม
ก็ดีบูนนี่ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้เต็ม100อะครับ
โอ้โฮ
คือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ
ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ ตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดมันก็เริ่มบวมทำยังไงดีเนาะเขาก็แนะนำให้ผ่าให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนก็ประทับใจที่ว่าเขาดีจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว จะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะดีอะเหมือนกับเราอะได้เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อ๋อ
พี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อ่ะที่ได้มาเจอดีบูล
อืมอ๋อค่ะ
มันเป็นบุญจริงๆแต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนอะต้องลองดูจริงๆปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะล้าวไปที่ขาหนีบแล้วก็ล้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
อืม ค่ะ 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 อื ม
ผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3 เพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้แล้วพี่ฟังเปิด
ค่ะ ผ่าสะโพกอืม
YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่าปกติผมเดินไม่ได้
อะฮะ อือฮึ
ตอนนี้ผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเขาก็บอกว่า
อ๋อเขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่าอายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูนหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูนพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูนคืออะไร
อือฮึๆ อ๋อค่ะ
ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ
แล้วก็เดินลำบากรู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3ปีเนาะ
ครับเขาถามว่าลุงผ่าไหมก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าใบนัดผมก็ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น มาเจอดีบูลเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับข้อซองที่3ซองที่4เอ๊ะไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่ามันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมี5ซองนะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5ซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
อยากได้ดีบูลของแท้ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูลคุณปุ๊กนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ ตอนนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะคะ หากใครได้เล่นโซเชียลนะคะ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาบุ๊กอยู่แล้วล่ะนะคะ ทางช่องทาง YouTube และก็ Facebook นะคะ ซึ่งตัวบุ๊กเองนะคะ เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะ แล้วลงพื้นที่จริงนะคะ ลูกค้านะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ ภาวะที่เกี่ยวกับกระดูกเสื่อมนะคะ ดีบูลช่วยฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ถ้าท่านนะคะ เห็นผ่านหูผ่านตามาเยอะแล้วแหละนะคะว่ามีหลายๆเคสนะคะออกมารีวิวว่าสินค้าดีจริงนะคะซึ่งสินค้าตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะแล้วนะคะวันนี้นะคะบุ๊กจะตอกย้ำนะคะว่าเมื่อเรามั่นใจแล้วเราอยากจะซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนหรือว่าดีบูเน่นะคะตัวขออนุญาตเรียกดีบูนสั้นๆนะคะทุกท่านนะคะมีความมั่นใจในสินค้าและเห็นรีวิวออกมาเยอะแยะมากมายนะคะแต่วันนี้ท่านจะเลือกซื้อกับใครล่ะคะที่จะได้สินค้าของแท้มันมีของปลอมนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กจะมาตอกย้ำนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะได้ของแท้แน่นอน ด้านข้างตัวนี้นะคะมีอย.ชัดเจนมั่นใจได้เลยค่ะสินค้าได้รับการรับรองนะคะค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากๆและมีรีวิวนะคะออกมายืนยันนะคะว่าสินค้าดีจริงนะคะจนกล้าบอกต่อแล้วตัวบุ๊กเองนะคะก็มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะมัน real time จริงๆนะคะมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ลูกค้าทานจริงเห็นผลจริงนะคะสำหรับเคสนี้นะคะก็จะเป็นเคสที่บุ๊กนะคะไปสัมภาษณ์หลวงพ่อนะคะซึ่งอยู่ที่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ที่มีนบุรีวัดบางเพ็งใต้นะ เคสนี้นะคะบุ๊กก็ออกจากบ้านไปก็จะทำคลิปตั้งแต่ออกจากบ้านไปเลยนะคะ ก็หลวงพ่อท่านนี้นะคะก็มีอาการปวดเข่ามาถึง13 ปีนะคะหลังจากที่ได้ดูสื่อผ่านที่ญาติโยมนะคะออกมาออกสื่อแล้วก็การันตีนะคะหลวงพ่อมีความมั่นใจมากเลยเพราะหลวงพ่อบอกว่าบุ๊กเนี่ยดูแล้วเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะแล้วหลังจากที่หลวงพ่อนะคะได้ฉันตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนเพียงแค่10 ซองเท่านั้นนะคะหลวงพ่อบอกว่าสามารถที่จะกลับมาเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดที่เคยบวมอาการบวมก็ยุบลงนะคะแล้วก็เดินขึ้นบันไดได้อย่างสบายขึ้นนะคะหลวงพ่อนะคะก็บอกว่าโยมปุ๊กหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆแล้วก็อยากจะบอกบุญบอกต่อสำหรับญาติโยมนะคะที่มีอาการปวดดังกล่าวนะคะนี่นะคะไม่เพียงแค่นั้นนะคะหลวงพ่อนะคะก็บอกว่ามาเดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันให้ดูเลยเพื่อเป็นการการันตียืนยันว่าหลวงพ่อก็ฉันจริงนะคะก็ในคลิปเนี่ยค่ะจะบอกหมดเลยนะคะก็จะมีทุกอย่างนะคะในนั้นเลยนะคะอ่ะทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะว่าสินค้าที่ออกจากบุ๊กไปนะคะเป็นสินค้าที่ได้รับสินค้าของแท้และรีวิวของเรานะคะก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างแน่นอนนะคะ แล้วมีอีกเคสนะคะหลายๆเคสนะคะลูกค้าเนี่ยออกมาออกการันตีแล้วก็ยืนยันกันอย่างแพร่หลายนะคะอย่างเช่นเคสนี้นะคะบุ๊กก็ลงสัมภาษณ์จริงที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะเราไปกันเมื่อประมาณสัก3 อาทิตย์ที่แล้วนะคะค่ะก็เคสนี้นะคะดีมากๆนะคะก็เป็นเคสที่กินดีทั้งบ้านนะคะต้องบอกว่ากินดีทั้งบ้านนะคะเพราะว่านะคะเกิดจากคุณทัศนีนะคะทานก่อนเนาะลูกค้านะคะชื่อคุณทัศนีทานก่อนนะคะอายุประมาณ61 ปีท่านนี้ค่ะ ทานก่อนเนื่องจากมีอาการปวดเข่ามากเข่าตึงนะคะเดินไม่ได้ทรมานมากๆขึ้นบันไดก็ขึ้นไม่ได้เลยนะคะหลังจากที่ดูสื่อไปเช่นกันนะคะเกิดความมั่นใจมากๆนะคะแล้วสั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนไปทานเพียงแค่นะคะ 3กล่องต่อเนื่องนะคะคุณทัศนีกลับมาเดินได้เดินคล่องนะคะและทานต่อเนื่องหมดประมาณ5กล่องคุณทัศนีเดินขึ้นบันไดได้เลยนะคะซึ่งในคลิปนี้นะคะพุกก็จะมีการสาธิตนะคะตอนที่คุณทัศนีเดินขึ้นบันไดให้ดูด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปเต็มๆนะคะก็ไป search ดูที่ช่อง YouTube ไม่เพียงแค่นั้นนะคะยังนำคุณแม่นะคะ คุณแม่เนี่ยก็ออกมายืนยันเช่นกันนะคะเพราะว่า คุณแม่ก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันพี่ทัศนีมั่นใจเพราะว่าสินค้าดีนะคะสินค้าดีมากนะคะปลอดภัยก็เลยมั่นใจให้คุณแม่ยังยืนยันว่าสินค้าเขาดีจริงถ้าไม่ดีจริงนะคะลูกสาวก็คงไม่ดีขึ้นขนาดนี้นะเสียงจากผู้ใช้จริงแล้วก็ยังมีพี่ชายอีกนะคะพี่ชายก็มายืนยันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้ทำให้น้องสาวนะคะกลับมาใช้ชีวิตได้ขึ้นบันไดได้เดินเหินได้คล่องนะคะการันตีเลยนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่ไม่กี่เคสนะคะที่ตัวบุ๊กเองนะคะอยากให้ทุกท่านอยากจะสื่อให้ทุกท่านมั่นใจนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะได้ของแท้และเป็นคนที่มีรีวิวเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะสินค้านะคะดีแน่นอนค่ะ ค่ะไม่เพียงแค่นั้นนะคะวันนี้นะคะตัวบุ๊กเองนะคะก็จะมาทานให้ดูดีบูนนะคะทานง่ายนะคะเห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านมีความกังวลว่าถ้าเป็นแบบผงนะคะมันจะขมจะเฝื่อนหรือจะคาวหรือเปล่านะคะเดี๋ยววันนี้นะคะมายืนยันเลยค่ะว่าดีบูนแบบผงนะคะไม่ขมไม่เฝื่อนไม่คาวทานง่ายมากๆเลยนะคะมาดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการทานนะคะดีบูนเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะทานเพียงแค่วันละ1ซองนะคะวันละ1ซองหลังอาหารเช้าชงดื่มกับน้ำเปล่านะคะน้ำเย็นอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำเปล่าแต่จะไม่ใช่น้ำร้อนนะคะน้ำร้อนเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราลดน้อยลงนะคะเน้นเลยนะคะต้องทานกับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกตินะคะน้ำประมาณนี้ก็พอนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะมาดูกันนะคะว่าในดีบูนนะคะจะบรรจุกี่ซองนะคะจากหลายๆคลิปนะคะทุกท่านก็ผ่านหูผ่านตาแล้วแหละพอจะรู้นะคะเพราะว่าลูกค้าพวกส่วนใหญ่บุ๊กจะถามเลยว่า บุ๊กจะถามเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนมีกี่ซองทุกเสียงก็ยืนยันนะคะว่ามี5ซองเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องให้ดูว่ามี5ซองจริงๆหรือเปล่านะคะอย่างที่บุ๊กได้แจ้งนะคะในช่วงแรกนะคะเนี่ยค่ะ กระดาษจะถูกซีลแบบแน่นๆมากๆเลยนะคะเราจำเป็นจะต้องใช้แบบกรรไกรในการแกะนะคะเนี่ยแกะออกมาแล้วนะคะตัวดีบูเน่หรือว่าดีบูนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะมี5ซองจริงหรือเปล่านะคะนี่นะคะ สดๆเลยนะคะ5ซองนะคะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลยนะคะ ด้านในมี5ซองนะคะแล้วด้านในมีอะไรบ้างล่ะนี่นะคะ ด้านในมี5ซองแล้วก็มีสารกันชื้นนะคะทุกกล่องต้องมีสารกันชื้นแล้วด้านในนะคะก็มีดีบูนผง5ซองแบบนี้นะคะ5ซองนะคะแล้วก็ใน1ซองนะคะก็หลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะใน1ซองมันมีกี่กรัมนะคะ1ซองมี6กรัมนะคะ และเป็นสูตรที่เข้มข้นนะคะทานน้อยเห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะ1กล่องมี5ซองมันจะเห็นผลหรอทานได้แค่5วันนะคะบุ๊กบอกเลยนะคะว่าตัวดีบูนผงตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ไวลูกค้าประทับใจมากทานน้อยเห็นผลไวอันนี้ confirm นะคะเดี๋ยวนะคะเรามาดูวิธีการชงนะชงง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็ฉีกนะคะ มันจะมีแบบเขาทำรอยฉีกไว้อะค่ะ ฉีกง่ายนะคะ ฉีกง่ายนะคะ แล้วก็ข้างในเป็นผงที่ละเอียดมากๆนะคะ แล้วเป็นผงสีเหลืองแบบนี้นะคะ เทเข้าไปแล้วนะคะ เทหมดซองเลยนะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะ ของดีเราต้องเอาให้หมดนะคะ เทลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาคนละลายง่ายมากๆค่ะ จะดื่มให้ดูเลยนะคะ เป็นการการันตีว่าไม่เพียงแค่ขายนะคะ ก็ทานด้วยนะคะ เวลาที่มีอาการคือเราใส่ส้นสูงอ่ะ ก็มีอาการปวดเข่าปวดหลังเหมือนกันมุกก็ทานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดื่มให้ดูกันเลยนะคะ หมดลงไปแล้วค่ะ ทานง่ายมากๆค่ะ การันตีเลยนะคะว่าดีบูนผงนะคะ เป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ ปลอดภัย 100% มีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้ว 10 ปี แล้วตัวบุ๊กนะคะ ก็เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทย สั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะ ลองถูกที่เดียวเลยนะคะ ดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดี แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ วันนี้บุ๊กต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อ มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา